รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
อ้ายทำไมไม่มีผัว ตกหลุมรักคนง่ายมาก มันบ้งทุกครั้ง มาเจอสามเซียนหนูก็เลยอยากจะแบบ ให้วิเคราะห์ดูว่ามันเกิดจากจุดปมไหน
จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าหนูไม่เอาใครหรือเปล่า
หนูเป็นคนร้องไห้ง่ายมากก็คือคิดถึงพ่อ รีบตายทำไม เสียดายจังเลยที่แบบ ไม่ได้ยึดติดแล้วก็เกาะกันแน่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาของ Club Friday Show นะครับ เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังนะครับ เที่ยงวันเสาร์เราเจอกันที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด เสมอแบบนี้ครับ แล้ววันนี้ครับเราได้ต้อนรับนางเอกสาวแสนสวยต้องบอกว่าเป็นนางเอก สามร้อย ล้าน อารมณ์ดี ร่างหมี หลายคนเริ่มเอะแล้ว หน้ากอด มาด้วยความทุกข์ใจแบบมหาศาลตลอด สามสิบสาม ปีของชีวิตสวยๆ ของเธอนั้น ไม่เคยมีแฟนเลย ปิงปองธงชัยหรือว่าปิงปองจากตุ๊ดซี่ไดอารี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อ่านสวัสดีค่ะพี่อ้อยสวัสดีค่ะพี่ฉอด
สวัสดีค่ะ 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 โอ้โห
เกรงค่ะ
ใจเย็นๆ นี่คนหาชุดให้พี่อ้อยเขาบอกว่าให้พี่อ้อยแต่งตัวอย่างเงี้ยจะได้สู้กับปิงปอง
มองปุ๊บรู้เลยว่ามารายการอะไร
น้องเหมาะสมนะคะดูดูดูสีสวยมาก
อ๋ออ๋อเหมาะสมเหมาะสม ค่ะเมื่อกี้น้องอ่านบอกว่าเห็นบอกว่าแบกความทุกข์มาเต็มเปี่ยม อะไรจะขนาดนั้น
แล้วนี่คุณไม่มีผัวค่ะ คือหนูมาวันนี้คือหนูมากรีด
ใจเย็นลูก
อย่างเงี้ยค่ะ
หรอ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ได้มุก
ไม่มุกนะ คือหนูโมโหตัวเองเหมือนกันนะแบบเราอุตส่าห์จาก
หรอ
day one น่ะนะคะ ที่เป็นแม่ค้าเป็นนางนู่นนางนี่นางแบบนางเดินเหมือนคนไม่อาบน้ำอย่างเงี้ย
ค่ะ
จนมาถึง
ค่ะ
day เนี้ยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองแบบพัฒนาในส่วนของการขัด
มา
ขัดผิว
อืม
ไกลมาไกล
พรรณ แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ ที่รับผิดชอบตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สิ่งเดียวที่คาดหวังไว้คือหนูว่าอยากจะลองมีผัวกับกับเหมือนใครหลายๆคนอยากมีแฟนบ้างอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีผัวไม่ยากแต่มีแฟนน่ะยากกว่ามีผัว
ไม่มีไงหนูก็เลยงงว่า
อ๋อเหรอ
มันไปติดส่วนไหนวันนี้มารายการ Club Friday มาเจอสามเซียนหนูก็เลยอยากจะแบบ ให้วิเคราะห์ดูว่ามันเกิดจากจุดปมไหนในซอกหลืบของชีวิตหนู
แต่แต่ถ้าเกิดว่าจะให้แบบว่าพวกเราช่วยกันแบบแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้ปิงปองต้องบอกกันว่าแล้วสิ่งที่หนูต้องการคืออะไรผู้ชายที่หนูอยากได้คือยังไง
ตอนแรกอะไม่ชอบอะไรเลยตอนนี้ตอนนี้ชอบ skinhead
อืม
ตัวสูง
ค่ะ
ดูดีปากห้อยได้เล็กๆแล้วร่ำรวยมากแบบ
อ่า
นี่นี่หนู
รวยสุดๆรวยมาก
นี่หนูเป็นภายนอกหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
หนูไม่สนใจจิตใจใครเลย
ค่ะ
ก็ถ้าเขาเตะหมาอะไรเงี้ยหนูก็คงไม่ไม่ก็ก็เดี๋ยวค่อยบอกเขาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
หนูก็หยวนหยวนเอา
เดี๋ยวคุยกันว่าพัฒนาในส่วนนี้ว่ามันไม่โอเคในส่วนไหนอย่างเงี้ยก็ได้
ค่ะ แต่จริงๆแค่คำถามของพี่ฉอดอ่ะก็พอจะเข้าใจถึงความทุกข์ตลอดสามสิบสามปีของหนูที่ผ่านมาเนาะ
มันทุกข์มากค่ะล่าสุดในเบลอะ
ค่ะเบลเป็นเพื่อนค่ะ
คือหนูอยู่ในกลุ่มคือเพื่อนหนูรู้จักกับพี่อ้อยทางนี้
ค่ะ
นางก็ชอบส่งมาแล้วชอบส่ง TikTok เป็นคนอ้วนคนอ้วนที่ลักษณะมองเข้าไปในกระจกเฮ้ยฉันหรือเปล่าแบบขยี้ตาอย่างเงี้ยใช่ฉันไหมคือเป็นคนอ้วนที่ลักษณะว่าไม่มีคอคือคางปุ๊บแล้วเป็นหัวนมเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่านางมีแฟนหล่อมากรักกันโชว์ความรักกันหนู ปาจะปาโทรศัพท์ทิ้ง
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิคือเบลส่งมาเนี่ยอยากให้หนูมีความหวัง
ไม่เหมือนอยากให้เราโมโห เพราะมันรู้มันชอบส่งคอนเทนต์นี้มาหนูก็จะปาโทรศัพท์ทิ้งเพราะว่าทำไมถึงเอาคอนเทนต์นี้มาให้ดูฉันยิ่งน้อยใจว่าทำไมฉันถึงไม่มีผัวอยู่ทุกวันนี้
ค่ะแต่ปิงปองก็ได้มีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องเอาความสุขไปผูกกับผัวนี่นะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่ แต่มันก็มีบาง
อืม
moment ที่มันน้อยใจค่ะ
พี่ว่าต้องคุยไปเรื่อยๆเพราะพี่ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าหนูไม่เอาใครหรือเปล่า
เออโสดแบบมันมีสองอย่างโสดแบบไม่มีใครเอากับโสดแบบไม่เอาใคร
เออ เออ
ไม่มีใครเอาด้วยค่ะ
ไม่มีใคร เข้ามาคุยเรากับเราเลยเหรอ
ไม่มี
เข้ามาจีบอย่างเงี้ย
เป็นศูนย์พี่อั๋นเป็นศูนย์
เข้ามาคิดว่าจะมาหลอกเงินก็ได้อะ
หนูอะทำงานทุกวันนี้คือมันมีเงินในจำนวนในบัญชีอะหนูอยากจะถ่ายปุ๊บแล้วก็แบบอุ๊ยมือลั่นค่ะอยากให้เขาเห็นเงินในบัญชีเพื่อให้เขาว่าหลอกเรา ยังไม่มีเลย
คือเข้ามาหลอกก็ยังดีอะไรเงี้ยเหรอคะ
หลอกก็ยังดีหลอกก็ไม่มีค่ะ
ใจเย็นค่ะอ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆ
หนูหนูเป็นทุกข์
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เมื่อกี้ที่กรี๊ดใส่กล้องเนี่ยคือสิ่งที่ปิงปองอะทำเองที่บ้านคือกรี๊ดใส่กระจก
ใจเย็นๆ ค่ะ
คือกี้ใส่กระจกคือเห็นกระจกปุ๊บ
แล้วก็ถามว่าฉันผิดอะไรฉันผิดอะไร
ฉันผิดอะไรในจุดไหนที่ฉันไม่มีผัวจ้า อย่างเงี้ยโมโห
แต่เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเราก็ฮอตในหมู่ชาวต่างชาติไม่ใช่หรอ
อยู่แล้ว
นี่ไงเพื่อนถึงได้บอกว่าพ่อหนูไม่เอาใครหรือเปล่านี่เมื่อก็ชาวต่างชาติหนูก็ฮอตอยู่นี่
คือมันฮอตในเชิงของความฉันชู้สาวอะค่ะรู้สึกว่ามันฉาบฉวยแต่มันพอเข้าไปอยู่ในระบบของความสัมพันธ์อะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันบ้งทุกครั้ง
เวลาเดินผ่านคนต่างชาติก็จะมีวิดวิวปิ้วปิ้วปิ้ว
พูดเหมือนเหมือนโกหก
ค่ะ
แต่มันเลิศจริงค่ะคุณแม่อย่างเช่นว่าหนูไปญี่ปุ่นแล้วเรารู้สึกว่าทำไมเราสวยจังเลยทำไมอยู่ประเทศไทยไม่มีใครโหวตฉันเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่อยู่ที่นั่นคือคนกรี๊ด
อ่าอ่าอ่า
ว้าวว้าวอย่างเงี้ยคือรู้สึกได้รับความสนใจ
อ่ะอย่างน้อยก็ได้แบบประตูบานแรกเปิด
แล้วหนูก็คือรู้สึกดีด้วยเวลาไปที่นั่นหนูจะรู้สึกว่าได้ทำในสิ่งที่อยู่ในประเทศไทยแล้วทำไม่ได้เดินแล้วก็แบบ
ค่ะ อ๋อ
สวยตัวเล็ก
สวยสวยสวย
คือวางตัวสวยได้
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าทำในประเทศนี้โดนเพื่อนแซวแน่นอนเขาอาจจะชอบซูโม่มั้งบ้านเมืองเขาอะเขาคงเห็นว่า
ค่ะ เขามาทาบทามหรือเปล่า
เขาคงชอบเชียร์ซูโม่หรือเปล่าหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะ
อ๋อเหรอเหรอ
เพราะอยู่ต่างประเทศแล้วมันได้มากแต่อยู่ประเทศไทยคือเป็นศูนย์ค่ะพี่อ้อยอยู่มาจนถึงสามสิบสามปีเนี่ยทำไมถึงไม่มีแฟนเลยหรืออะไรเงี้ยอ้าวเธอเลือกแน่นอน
ค่ะ อืม
อ๋อไม่เลือกนะคะคืออย่างเงี้ยคือ feel อย่างเงี้ย คว้าไข่ในรังอย่างเงี้ยก็คือ
<laughs> โถ
อะไรก็ได้เลย
นี่แต่ฟังอย่างเงี้ยมันเหมือนกับแบบว่าเอ้ยปิงปองจะต้องบอกว่าเหมือนกับเส้นไรไม้ตอกแต่พี่ว่าไม่นะปิงปองก็มีความโดดเด่นแล้วก็ปิงปองก็เป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองนะแต่มันอาจจะยังไม่เจอคนที่ลงตัว
สมมติว่าเกิดไปเจอใครสักคนหนึ่งที่แบบแบบเนี้ยที่เราชอบเราจะทำยังไงกับเขาไปจีบเขาเลยไหมหรือยังไง
เออ
ไม่ไม่ค่ะพี่ฉอดคือคือหนูเป็นเป็นประเภทที่ถ้าชอบคน จะทำทำเชิดคือหนูตกหลุมรักคนง่ายมากเลยนะคะถ้าย้อนไปแต่อ้อนแต่ออดอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน มันประดั้งประเดิดอ่ะมันวางตัวไม่ถูกรู้สึกว่าจะมีความสัมพันธ์หรือมันทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ
มันยัง เห็นป่ะ พี่ยังคงยืนยันว่าหนูเป็นคนไม่ค่อยเอาใครจริงๆเพราะหนูเหมือนกลัวความสัมพันธ์ที่มันจะโตไปกว่านี้เออ
หนูอาจจะตลกกลบเกลื่อนตลอดเวลา
ในสามสิบสามปีที่ผ่านมานะคะที่หนู
ค่ะ
แล้วเป็นดารามา เจ็ดแปด ปีนะคะเมื่อสามวันก่อนที่คนที่เขาจะ โทรถามข้อมูลอ่ะมีคนมามาทักใน direct message หนึ่งคนแรกอยากจีบพี่ปองทำไงดีครับ
ว่า อืม
คือหนูอ่ะก็คือรู้สึกว่า หนึ่งดีใจนี่คือหนึ่งคนแรกเลยนะที่เข้ามาในชีวิตนะแล้วก็คือมีความระหวาดระแวงเขาอีกว่าเธอเป็นคนแบบไหนอ่ะเธอเห็นฉันหนึ่งถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังเธอเห็นแค่ใน
อืม
ไอ จี ฉันหรอเธอศึกษาฉันจากอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมคิดเยอะมาก
คิดเยอะมาก
คิดเยอะมาก
แต่พูดตรงๆคิดเยอะพอดีกว่าคิดน้อยเรื่องแบบนี้
ใช่แต่การ
ไม่ใช่แบบถลำแล้วแบบได้คว้าเลยมาสิคะอย่างเงี้ยน่ากลัวละถ้าหนูเป็นแบบนั้น
แต่แต่การคิดเยอะมากของหนูคือหนูไม่เปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้เลยอะเพราะหนูก็ชิงตัดสินละ
แล้วเราทำยังไงข้อความนั้นอะ
อยู่ค่ะ
เกี่ยวอะไรกับอยู่ล่ะ
ก็เหมือนกับว่าไม่รู้จะไปยังไงอ่ะก็คือตอบไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่คือพิมพ์ตอบเขาแบบนั้นเหรอ
ก็ตอบไปเลยเนี่ยพี่อ่านลองดูซิเนี่ยนี่คือหนึ่งคน เนี่ยเนี่ยนะครับว่าทำอะไรครับ เลยว่างับ
ขอโทษที่รบกวนเวลาของพี่นะครับ เฮ้ยเขาไม่ได้แย่นะเว้ย
ก็ไม่ได้แย่แต่เขาก็แปลกๆไงพี่อ่านดูสิเห็นป่ะ
อย่างเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกว่า
แต่หนูไม่ให้โอกาสไง
เออ
ไม่ได้แปลว่าต้องเปิดใจทันทีนะแต่อย่าง
ใช
ยังยัง
่
เช่นแบบ
ยังยังไม่ต้องคิดว่าจะต้องเอาคนนี้มาเป็นแฟนไม่
อย่า
เออ
ต้อง
อ๋อ
คุยเป็นใคร
แค่คุยกันเล่นๆเป็น
มาจาก
ค่ะ
เพื่อนกันก่อน
ไหน
เท่านั้นเอง
นึกอะไรส่งมาหาพี่เนี่ย
ค่ะ
อ๋อใช่มันต้องอย่างนั้นไหมอ่ะ
เออ อืมรู้จักพี่เหรอรู้จักจาก
เออ
เออ
ใคร
อุ้ยทำไมประสบการณ์เยอะนะเนี่ย
ไม่มันคือมันคือประโยคของ
บทสนทนา
ไม่
พิธีกร
ปกติ
ไม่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 อันนี้เขาเรียกปกติอันเนี้ยปกติ
หรอ หรออันนี้คืออ๋อ
ก็นึกว่ามันมีโอกาสก็คุยกันอย่างน้อยก็ได้เพื่อนได้น้องมาหนึ่งคน
นี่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 ตอบแบบจริงจังนะเพื่อที่จะได้รู้จักกับคนคนนั้นในเชิงที่มันมีมิติอื่นๆหนูจะกลัวอะไรในเมื่อ
ค่ะ อืม
มันคือการรู้จักกัน
หนูรู้สึกว่าคนที่เขาเห็นจากเราข้างนอกอย่างเงี้ย เขาไม่รู้จักเราจริงๆทั้งหมดอะอย่างเงี้ย
เอาแล้วเขาจะ
แล้วเขาจะรู้จักได้ยังไงล่ะ
เออแล้วเขารู้จักจากอะไร
เออก็นั่นแหละรู้สึกก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าเขารู้จักเราจริงๆเขาคงไม่ชอบเราหรอก
แต่ว่าพี่อ้อยว่ามองอันหนึ่งพี่ว่าปิงปองเองเป็นคนดูเหมือนด้อยค่าตัวเองเนาะหนูถึงกลัวคนที่จะเข้ามาเพราะคิดว่าไม่มีใครมาชอบฉันหรอกหนูต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขามาชอบหนูได้ก็แปลกแล้วล่ะเอา
คนบางคนน่ะอาจจะเห็นแค่มุมหนึ่งแล้วรู้สึกสนใจ
ค่ะ
แต่คนสองคนก็จะต้องค่อยๆเปิดกันมาเพื่อให้เห็นมากๆหลายๆมุมมากขึ้นแล้วมันถึงจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นี่เป็น
อืม ค่ะ
step ต่อไป
เออ
เหมือนเช่น
อันนี้เป็นเรื่องปกติ
พี่อ่านพี่อ้อยพี่ฉอด ก็จะเห็นหนูในมุมของความสดใสร่าเริง เป็นแม่ค้าสุดจึ้งเป็น แต่ในความเป็นจริงแล้วแล้วมุมอื่นของเราเป็นยังไงล่ะ
บางครั้งที่เฮ้ยก็ดูเหมือนว่าชอบในความเป็นเรา แต่พอเราผอมลงนิดหนึ่งไปเลยอะออกกำลัง
นางกินเรา
อ่าโอเค
กาย
นางกินเราเพราะว่านางชอบคนที่มันบุบบับ
เหมือนกับมี sex partner อย่างเงี้ยหรอ
sex partner อยู่แล้วแบบเซ็กซี่สิบปีพอวันนึงเหมือนกับเราผอมลงอย่างเงี้ยชีก็ complain ว่า เธอไม่บึบบับเหมือนเก่าเลยนะ
มุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก